สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ วัดบ้านหัวตะพานเนาะเพื่อนเป็นวัด กลางทุ่งนาเลยตรงนี้ บริเวณที่ตั้งของวัดก็จะอยู่ห่างจากชุมชนแล้วก็ห่างจากหมู่บ้านเนาะ บริเวณในวัดร่มรื่นมากเลยเพื่อน ร่มรื่นเย็นสบายเนาะต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยตรงนี้ บริเวณรอบๆโบสถ์ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้เยอะมากเลย มองไปสวยสดงดงามมากเลยเพื่อน ร่มรื่นด้วยต้นไม้ร่มไม้เนาะเป็นธรรมชาติเพื่อน วัดตรงนี้ก็จะมีความเงียบสงบเนาะเพราะว่าอยู่ห่างจากชุมชนแล้วก็ห่างจากตัวเมืองห่างจากหมู่บ้านเนาะ รอบๆวัดก็จะมีทุ่งนาทั้งหมดเลยเพื่อนเป็นทุ่งนาเนาะรอบๆบริเวณวัด บริเวณวัดก็มองไปก็จะเป็นสีเขียวหมดเลยเพื่อนมองไปเป็นต้นไม้เป็นทุ่งหญ้าสีเขียว สวยงามมากเลยเพื่อนร่มรื่นเนาะ มองแล้วก็ สบายตาเนาะ มองแล้วก็เป็นสีเขียวหมดเลยเพื่อน วิวสวยมากในวัดเนาะ บรรยากาศเงียบสงบเนาะ บรรยากาศร่มรื่นสบายเนาะเพื่อนไม่ร้อนเนาะต้นไม้เยอะเลยในวัด บริเวณวัดก็มีที่นั่งเยอะเลยเพื่อน สามารถอยู่ใต้ร่มไม้นั่งเล่นใต้ร่มไม้ได้เนาะ เพื่อนๆที่อยากมาแวะมาเที่ยวชมเนาะที่วัดบ้านหัวตะพานเดินเพื่อนตำบลพิรามพิกัดก็วัดบ้านหัวตะพานตำบลพิรามเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เพื่อน ออกมาทางทิศเหนือเนาะทิศเหนือของจังหวัดสุรินทร์เรา ทิศเหนือของตัวเมืองไม่ใช่ทิศเหนือของจังหวัดเนาะ ทิศเหนือของตัวเมืองสุรินทร์เนาะ ออกมาทางทิศเหนือมา ได้หลายเส้นทางเนาะ มีทางมาเยอะมากเลย ข้ามทางรถไฟมาทางทิศเหนือก็มาเรื่อยๆเพื่อน มาประมาณ20กิโลเพื่อนเกือบ20กิโลมาถึงวัดเลยตรงนี้ วัดอยู่กลางทุ่งนาเนาะ บริเวณวัดก็ มีต้นไม้เยอะมากแบบนี้แหละเพื่อนที่เห็นเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาทำบุญอยากมาถ่ายภาพเนาะ อยากมาชมบรรยากาศก็มาได้เพื่อนวิวสวยเนาะในวัดนี้ วิวเป็นธรรมชาติหมดเลยเป็นต้นไม้เนาะ วัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนกรีตเพื่อนเป็นปูนเนาะ แต่วัดนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นต้นไม้ พื้นก็จะมีพื้นดินเยอะมากเลยเพื่อนนี่เป็นธรรมชาติเป็นทุ่งหญ้าเป็นธรรมชาติหมดเลย ส่วนมากวัดตามเมืองวัดตาม พื้นที่บางที่เนาะก็จะเป็นพื้นปูนเพื่อน ไม่มีทุ่งหญ้าแบบนี้เนาะไม่มีวิวสวยๆไม่มีต้นไม้สวยๆแบบนี้ให้ชมเนาะ แต่วัดบ้านหัวตะพานของเรามี โอ้โหเพื่อนสวยงามมากเลย น่ามาเที่ยวชมน่ามาถ่ายภาพมาก เป็นวิวสวยๆเนาะนำมาฝากเพื่อน FC เป็นภาพบรรยากาศดีๆวิวสวยๆ อุโบสถสวยสดงดงามมากเลยเพื่อน น่ามาสัมผัสน่ามา เที่ยวน่ามาทำบุญนั่นเพื่อนที่วัดบ้านหัวตะพานเนาะ นี่ ศาลาก็จะเป็นศาลาไม้ผสมผสานกับ ปูนนั่นเพื่อนเป็นไม้กับปูนผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเนาะ เสาก็จะเป็นเสาไม้ทั้งต้นเลยเพื่อนต้นใหญ่ๆเนาะ จะเป็นเสาไม้ทั้งต้นเลยต้นใหญ่ๆเลย ทั้งหมด ไม่แน่ใจว่า ใช้เสากี่ต้นนั่นเพื่อน แต่ใหญ่มากเลยศาลา ใช้ศาลานี้ใช้สำหรับการ ทำกิจวัตร ของพระสงฆ์ในช่วงวันพระนั่นเพื่อนนี่ เวลาเรามาทำบุญช่วงวันพระก็จะมาที่ศาลา หลังนี้เนาะเพื่อน ยักษ์กว้างใหญ่มากเลยข้างในเนาะ ผนังก็จะเป็นผนัง อิฐเนาะฉาบด้วยปูนเพื่อน เสาก็เป็นเสาไม้เนาะผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลย สวยงามมาก ถ้าเพื่อนๆอยากมาทำบุญก็มาถ่ายภาพก็มาได้ทุกวันเนาะ พระสงฆ์ที่นี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นลูกหลานของชาวบ้านแถวนี้เนาะที่มาบวชเนาะเพื่อน จะไม่มีคนในพื้นที่อื่นเลยเพื่อน เป็นธรรมชาติหมดเลยในวัดนี่ รอบบริเวณวัดจะเป็นทุ่งนาหมดเลยทุ่งนาล้อมรอบเพื่อน อยู่ห่างจากหมู่บ้านเนาะมาทางทิศตะวันออกของหมู่บ้าน บ้านหัวตะพานเนาะ เป็นเขตของตำบลพิรามบ้านหัวตะพานเพื่อน ตรงนี้ก็ บ้านหัวตะพานก็ติดกับตำบลพิรามก็ติดกับตำบลนาดีเนาะ ถ้าเพื่อนๆมาทาง เมืองสุรินทร์มาทางทิศเหนือเนาะก็จะผ่านตำบลท่าสว่างก่อน แล้วก็ ตำบลนาดีแล้วก็ถึงตำบลพิรามเนาะ บ้านหัวตะพานก็จะเป็นรอยต่อที่ติดกับตำบลนาดีเลยนั่นเพื่อนตรงนี้ ส่วนมากก็เป็นทุ่งนาแหละเพื่อนแถวนี้ วัดก็จะอยู่กลางทุ่งนาเลย มีทุ่งนาล้อมรอบ บริเวณวัดเนาะ จะเงียบสงบมากเลยตอนกลางวันเพื่อน นี่เหมาะกับการมาทำบุญแล้วก็มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกโอ้ถ่ายภาพวันหนึ่งนี่เราได้มาเที่ยวที่วัดบ้านหัวตะพานเนาะบริเวณวัดก็ ร่มรื่นมากน่ามาชมน่ามาเที่ยวน่ามาทำบุญมากเลยเพื่อน ภาพอาจจะสั่นนิดหนึ่งเด้อเพื่อนๆแต่มองไปแล้วก็สวยงามเนาะ ความสวยงามของที่นี่แม้ภาพจะสั่นนิดหนึ่งแต่ก็มองไปก็ดูรู้ว่าสวยเนาะเพื่อน สวยด้วยร่มรื่นด้วยบรรยากาศนี่ ช่วงวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษา โอ้เพื่อนๆน่ามาเวียนเทียนเนาะนี่รอบโบสถ์นี่ ที่นี่ก็จะจัดที่วัดก็จะจัดให้มีการเวียนเทียนรอบโบสถ์เพื่อน คนก็จะมาเยอะมากเลย ช่วงวันสำคัญเนาะช่วงวันเวียนเทียนเนาะ เดี๋ยวช่วงเข้าพรรษานี่แหละเพื่อนๆ ก็จะมีการเวียนเทียนเหมือนกันเนาะ โอ้ ช่วงตอนเย็นนะเพื่อนช่วงตอนค่ำเนาะ ชาวบ้านก็จะมาเวียนเทียนช่วงค่ำ ในช่วงวันสำคัญเนาะเพื่อน นี่เข้าพรรษานี่ก็มาได้เพื่อนช่วงค่ำเนาะมาเวียนเทียนได้ โอ้ สวยงามมากเลยเพื่อนบริเวณวัด ส่วนมากก็จะเป็นต้นไม้เนาะ ต้นไม้เยอะมากเลย ถ้ามาก็ นำต้นไม้มาถวายที่วัดก็ได้เพื่อนนี่โอ้ ถ้าเราได้มาเอาต้นไม้เอาดอกไม้มาถวายปลูกเอามาปลูกที่วัดโอ้ให้พระปลูก ตกแต่งที่วัดสวยงามเพื่อนนี่ได้บุญด้วย สวยมากเลยเพื่อน เราชอบความสวยงามเห็นความสวยงามไม่ได้อยากถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะนี่ เรามาเห็นความ ร่มรื่นเนาะเห็นความสวยงามในบริเวณวัดก็เลยเก็บบรรยากาศ มาฝากเพื่อนๆ FC ด้วยให้ได้เห็นเผื่อเพื่อนๆอยากมาทำบุญเนาะที่วัด ก็มาได้ทุกวันเลยเพื่อน ที่นี่ก็จะเงียบเนาะไม่ค่อยมีคนเนาะ มีแต่พระสงฆ์อยู่เนาะเพื่อน